สยองวิญญาณหลอน เรื่องเล่าจากพันทิป ดอทคอม เราเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะ ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หอพักมีสองชั้น เราได้ห้องข้างล่างห้องที่สอง หลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ซอยสาม เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอ เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มเป็นประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เราปั่นไปซอยที่สิบเก้า ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอยก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย แล้วก็เห่า มันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยเป็นซอยที่สิบแปด ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่สิบเก้าเลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก คราวนี้เราปั่นซอยที่สิบเจ็ด ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น มันดูรกร้าง ต้นไม้ขึ้น ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นมาเราก็ปั่นจักรยานมาผ่านที่ซอยนี้เป็นประจำ เข้าเรื่องเลยนะคะ วันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียง เอ็ม เอส เอ็น ดังขึ้น เพื่อนเราทักมาบอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกม แล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากแล้ว เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด ลืมบอกไปว่าเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ห้าถึงเจ็ดคน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าคนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เราเลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใคร เราก็ยังยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำ กล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำ แล้วเห็นเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน เราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร พอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้เลยถาม แล้วเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพัก ก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ด อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แต่รอ และตอนนี้เธอท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกเขาว่าเธอท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้ง แต่เธอก็ไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไป และไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจ พอเพื่อนออกไปได้สักระยะ เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับมาจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อย จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่า เธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปสามเดือน ก่อนหน้าที่เราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือเราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่น่าจะสักห้าโมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเอง เราได้ยินเราก็สะดุ้งตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไป ขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินเสียงแล้วนอนต่อ และก่อนนอนคืนหนึ่ง เราพูดออกไปว่า
ถ้ามีจริง แน่จริงคืนนี้บอกหวยด้วย เข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้
พูดออกมาด้วยความโมโห ไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป คืนนั้นฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงกรอกแกรก ที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเราก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักก็หายไป แล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วเธอพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่เหรอ เราตอบว่า ใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมาสองตัว พอเราตื่นมาตอนเช้า โทรให้น้องซื้อให้ เราก็ซื้อนะ ห้าบาท เราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออกปรากฏว่า ถูก เราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เราก็ไม่ได้ว่าอะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวเราก็ยังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนก็ทักว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆ หน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่า ไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นๆหายๆ มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆเราอยากกลับบ้านขึ้นมาซะอย่างนั้น เราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลง เพราะจะได้มีเพื่อนกลับ พอไปถึงบ้าน ยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าตาดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้ามา ยายก็พาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่า และเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่า
โยมพาใครมาด้วย
เราก็หันหลังกลับไปมองก็ไม่เห็นมีใคร พระบอกว่า
โยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย
เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าที่ตามมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านบอกว่า
แล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ
เราก็นั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่า
นั่นแหละที่ทำให้เขาตามโยมมา
เราจึงถามพระว่า แล้วเขาต้องการอะไร ท่านเลยบอกว่า
เขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหม
เราก็ตอบว่าใช่ค่ะ ท่านบอกว่า
ไม่แปลกหรอก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด
ยายได้ถามพระว่าพอมีทางแก้ไขไหม พระท่านบอกว่ามี แต่ต้องทำภายในสามวันไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดภายในวันเดียว ต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายก็กลับบ้าน พอตื่นเช้ามา ตากับยายพาเราไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด หลังจากนั้นมาเราก็ไม่เคยเจอเธอคนนั้นอีกเลย